สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์เช่นเคยนะคะสำหรับใครหารถกระบะใช้งานนะคะวันนี้มาดูรถเข้าใหม่กันนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นตัวนิสสันนะคะเป็นตัวนิสสัน Caliber นะคะแล้วก็ได้เป็นรุ่น สองจุดห้า วี นะคะคันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นั่นเองนะคะราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะไม่การใช้งานแค่ แปดหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะแล้วเป็นรถมือเดียวด้วยรถหน่วยงานปลดระวางนะคะใครที่สนใจนะคะสำหรับคันนี้นะคะเขาติดตัวหลังคาตัวแคลิบอยให้ด้วยนะคะใครสนใจคันนี้นะคะมาดูคลิปนี้ได้เลยมาดูโครงสร้างเดิมกันนะคะคันนี้ผู้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะเข้ามาเมื่อวานนะคะรายละเอียดของตัวรถนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยว่าคันนี้จะสวยแค่ไหนนะคะคันนี้นะคะด้านหน้าของตัวรถเขาได้เป็นโคมไฟแบบโปรเจคเตอร์มานะคะแล้วก็ไฟตัดหมอกมีให้พร้อมเลยนะคะแล้วสภาพแรกเข้านะคะเราเน้นรถโครงสร้างเดิมนะคะเดี๋ยวเราจะเอารถไปเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะคันนี้จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ แปดพัน เท่านั้นนะคะสำหรับกระบะใช้งานนะคะไปดูกันต่อนะคะในส่วนของโครงสร้างเดิมนะคะฝากระโปรงเดิมๆให้มานะคะไม่มีร่องรอยบุ๋มๆใดๆนะคะนี่รถยังไม่ได้เก็บสภาพนะคะถ้าเก็บสภาพเดี๋ยวเก๋นะคะจะถ่ายรีวิวให้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวดูกันนะคะในส่วนของล้อทุกอย่างนะคะยังเป็นโครงสร้างเดิมทั้งหมดคันนี้ได้เป็นขอบ สิบแปด นะคะส่วนตัวยางได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะนี่รถแรกเข้านะคะสภาพเดิมๆให้มานะคะพาดูโครงสร้างเดิมกันแบบนี้เลยนะคะซุ้มล้อด้านในไม่มีร่องรอยตัดต่อใดๆแน่นอนนะคะแล้วกระจกรถทุกบานยังเป็นของนิสสันอยู่นะคะใครที่หารถกระบะนะคะใช้งานนี่คันนี้เป็นรถหน่วยงานด้วยนะเป็นรถหน่วยงานนะคะมีเอ่อคือรถหน่วยงานข้อดีนะคะข้อดีคือเขาเช็คศูนย์เข้าศูนย์ตลอดคันนี้ไมล์การใช้งานแค่ หกหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะเดี๋ยวดูด้านในนี่นะคะได้เป็นเบาะผ้านะคันนี้นะคะเป็นเบาะผ้าพรีเมียมแบบนี้เลยนะคะด้านในนะคะกว้างขวางมากๆเลยนะสำหรับกระบะคันนี้นะคะได้เป็นเกียร์ออโต้นี่นะคะเกียร์ออโต้ใช้งานกันแบบสบายๆเลยนะคะใครหารถหน่วยงานนะเกณฑ์แนะนำเลยแล้วจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้เลยคันนี้นะคะเดี๋ยวมาดูด้านในนะคะห้องผู้โดยสารเบาะผ้าพรีเมียมเช่นกันนะคะให้ความกว้างขวางมากๆนะคะนี่เลยไม่ต้องพับขาไม่ต้องงอขาไม่ปวดขาแน่นอนนะคะเพราะว่าด้านในของเขานะคะพื้นที่เยอะมากๆเลยนะสำหรับคันนี้นะคะใครที่สนใจสำหรับกระบะใช้งานนะคะเก๋แนะนำเลยนะเขาติดแครี่บอยมาเรียบร้อยนะคะลูกค้าอยากเอาออกก็ได้นะคะแต่ว่าเก๋ว่ามีไว้นะคะมีไว้ขนข้าวขนของได้เลยนะคันนี้นะคะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะใครที่สนใจนะคะสอบถามข้อมูลในการออกรถกับเก๋ได้เลยนะคะวันนี้พาดูรถโครงสร้างเดิมกันนะคะแล้วก็ได้รถลูกค้าสามารถเช็คที่ศูนย์นิสสันได้เลยนะคะเพราะว่าถ้าเป็นรถหน่วยงานนะคะเขาจะเช็คศูนย์เข้าศูนย์ตลอดทุก หนึ่งหมื่น โลเลยนี่นะคะเป็นรถที่น่าใช้มากๆสำหรับตัวกระบะนะคะเป็นเป็นนิสสันนะคะนาวาร่า Caliber นะคะ สองจุดห้า นะคะสนใจคันนี้ทักเกตด่วนได้เลยนะคะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามานะคะ สี่แแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเองนะคะ ไมล์การใช้งานคันนี้นะคะ อย่างที่เกดแจ้ง แปดหมื่น กิโลเอง มีประวัติการเช็คศูนย์ตลอดนะคะ มาดูในส่วนของด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายไฟนะคะ สวยๆเลย ไม่มีร่องรอยแตกร้าวหรือสะเก็ดหินใดๆเลยนะคะ กล้องหลังก็มีให้นะคันนี้ นี่นะคะ พาดูสภาพแรกเข้า คือจริงๆนะคะ ถ้าอยากเข้ามาชมรถตัวจริง มาชมรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะคะ รถจอดอยู่ที่นี่เลยนะคะ ได้กระบะใช้งานเป็นยกสูงด้วยนะคะ ได้เป็นกระบะยกสูงไปใช้งาน สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะคะ นี่สีดำนะคะ มาดูในส่วนของด้านหน้านะคะ ฝั่งคนขับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction push start ก็มีให้นะ คันนี้ให้ดูเลขไมล์กันเลยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นนะคะ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโล อ่ะ แปดหมื่นหนึ่งพัน กิโล ขอโทษทีนะคะ แล้วก็เบาะได้เป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะคะ ใครสนใจก็สอบถามข้อมูลเกียร์ได้เลยนะคะ มาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้นะคะ อย่างที่แจ้งไปรถคันนี้รถหน่วยงานนะคะ แล้วลูกค้าอยากจัดไฟแนนซ์นะคะ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ได้รถสวยๆ รถปีใหม่ๆ ไม่น้อยๆไปใช้งานเป็นรถหน่วยงานด้วยนะคะ ส่วนถัดไปนะคะ เดี๋ยวเก๋พาไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กัน มาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะสำหรับเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรนะคะ ห้องเครื่องยนต์ยังสวยๆสะอาดสะอ้านเลยนะคะ ด้วยที่เลขไมล์ของเขาแค่ แปดหมื่น นะคะ เขาเป็นรถหน่วยงานเขาก็จะเช็คศูนย์ตลอดเลยนะคะ สังเกตหัวน็อตเดิมๆเม็ดอาร์ตเดิมๆนะคะ ให้ข้อมูลแบบคือรถคันนี้นะคะ มีประวัติมีประวัติการเช็คศูนย์นะคะ ลูกค้าสามารถเช็คที่ศูนย์ตัวอ๋อนิสสันได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นี่ให้ดูโครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยนะคะ ใครที่สนใจสำหรับกระบะใช้งานนะคะ แนะนำเลยสำหรับตัว สี่ ประตูยกสูงคันนี้นะคะ คุ้มค่าสุดๆแล้ว สำหรับคันนี้นะคะจะเป็นนิสสันนาวาร่านะคะ เป็นตัว สองจุดห้า วี นะคะ เป็น Caliber นะคะ ใครสนใจนะคะสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ แปดพัน กว่าบาทนะคะ คันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางด้วย ไมล์การใช้งานคันนี้อยู่ที่ แปดหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้สุดคุ้มแน่นอนมีประวัติการเช็คศูนย์ตลอดนะคะ ใครสนใจรีบทักด่วนได้เลยนะคะ ถ้าไม่ชอบหลังคาก็สามารถเอาออกได้นะคะ แต่ว่าถ้ามีหลังคาติดตั้งไปด้วยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ขนข้าวขนของนะคะ ก็ไม่เปียกฝนไม่เปียกไม่ตากแดดนะคะ คันนี้ก็ถือว่าราคาสุดคุ้มเลยนะคะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นได้รถโครงสร้างเดิมๆแบบนี้ไปใช้งานนะคะ ติดต่อเกียร์ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอยากออกรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เช่นกันนะคะ รองรับทุกอาชีพด้วย ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร หรือว่าค้าขายนะคะ ธุรกิจส่วนตัว แล้วก็พนักงานบริษัทออกรถได้เช่นกันนะคะสำหรับคันนี้ก็ถือว่าเป็นกระบะใช้งาน สี่ ประตูยกสูงนะคะ ได้เกียร์ออโต้ไปใช้งานด้วย ไมล์การใช้งานแค่ แป หมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นนะคะ สนใจคันนี้รีบทักด่วนได้เลยนะคะ รถสวยๆนะคะ จอดอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นั่นเอง ติดต่อเกตที่เบอร์ด้านล่างนะคะ แล้วก็ add ไลน์มาคุยกันนะคะ add ไลน์มาคุยกันได้เลยนะ ได้รถสวยแบบนี้ไปใช้งานคุ้มค่าที่สุดแล้วมี warranty ให้หลังการขาย แถมประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย หนึ่ง ปีซ่อมศูนย์ด้วยนะคะ ถ้าสนใจรีบทักรีบโทรหาเกตด่วนได้เลยนะคะ เพราะว่ารถสวยมากๆนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชมขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของเก๋แน่นอนจะมารีวิวรถสวยๆให้ชมกันอีกนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ
Yeah.